ครับมื้อนี้ก็ได้ไปย่างตลาด ได้แนวนี้มา จักสิเฮ็ดแนวใดซั้นเดะเดี๋ยวนี้ไป ไปเฮ็ดพร้อมกันครับ แนวแซ่บๆคือเก่าเหมือนเดิมครับ ไปกันเลยก็แล้วล่ะ เอาบาดนี้ลุยกันเลยครับ ซาวไก่ซาวไก่ ล้างสามน้ำแล้วก็ให้ไก่ไก่สะเด็ด บุบลงหม้อ หม้อนี้ซื้อมาจาก แถวใดล่ะ คลองถมครับ ซื้อมาจากคลองถม เชฟจ้างมาจาก ซูดาน เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งตอนปรุงครับปรุง ตอนปรุงเดี๋ยวเราไปชมครับอืม ก็คือเก่าครับทีมงานยายสาคือเก่าหั่นล่ะ กึนนี่เราก็สิเอาเป็นตอนโคโลไปเลยครับบ่ผ่าครึ่ง เฮ็ดแบบเศรษฐีนะเอาจังไปชมกันครับพี่น้อง อ๋อไปกันเลยครับพี่น้องโอ้ แปดโล <laughs> เอา สิฮอดบ่ฮอดนี่หลุดมือวันนี่ เออ เออ เซามีแฮง เฮ้ย มาทางนี้ก็โอ้คนดังก็ดังแล้วไป ไปต่อครับจวด วางไว้นี้เอออยู่นี่เด้ออย่าไปไส เออ เดี๋ยวถ่าเชฟก่อน อย่าไปไสอย่าไปไสอยู่นี่เออ รอเชฟสักครู่ เดี๋ยวเชฟมา สันดอกว่าสันดอกว่า นี่แหละก็ไปเลยแล้ว นี่ นี่ นี่นี่ แล้วก็ ไปเลย เนี่ย เห็นได้ สุดยอด โก้ปันหันไปเบิ่งกันเลย อัญเชิญไป อัญเชิญไปใส่เตาบัด หืม เดี๋ยวค่อยชมกันบัด ตอนสุกบัดนี้เอาฝามาปิดตัว ครับนำมา ขัดฝาครับ นี่ได้ฝาแล้วเราก็ปิดตัว บ่ยากพอแก่ ปิดฝาเรียบร้อยเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนสุก ถ้าเบิ่งตอนสุก โอ้มื้อนี้วันพุธ โอ้ยหากินหัวคนเอ้ย เปิดไหมเปิดไหมลืมตัวละโอ้ย ลืมหัวใจของเพิ่น ลืมใส่หัวใจ อือ อ๋อส่งลงยากแท้ เนี่ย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 นี่ บ่แซ่บให้มันรู้ไป พวกเห็นบ่มันเก็บ ยังได้ก็แซ่บครับพี่น้องอ่ะมาค่อยเบิ่งตอน พุ่นละเพิ่นเดือดปุ๊บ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 พุ่นละ มา สะอาดครับถูกอนามัยครับ อืม ถูกหลักถูกอนามัย อ๋อ รอเดือด ซอยข่อยแหน่ซอยข่อยแหน่แม่งตายแล้วบาดเนี่ยมันหยังน้อบาดนี้น้อ อ้าวหม้อเดือด ห่าเมื่อยว่าแม่นหยัง บ่ได้แท้เสียงหม้อเดือดว้า <laughs> โอ้ยเป็นตาหน่าย
มันเปลี่ยนอีกแล้วนะ
เอา หลับตัวนี่นะ
เฮ้มันอีกแล้ว
โอ้ย
สามเทียแล้ว
มาทางพี่ดอก เป็นจังไดครับ
ครับผม
โอ้ส่ำนี้เนาะซั่น
กำลัง
เอ้ามาคือหัวล้านเนาะบัดนี้เนาะ
ตายแห้งเหรอ
หน้าไปไสหน้าเสียโอ้พี่ทางพี่
ไม่ไปหาแนวล่างเลยมันละเปลี่ยนมาแล้ว
นี่ครับสวยที่สุดอยู่ในศูนย์ย่านนะ อันนางงามจักรยานรุ่นอันรางวัลอันที่ได้คือบักเขียคืน
เจ้าแม่ตัวนี้ อย่าเฮ็ดให้บ่พอใจนะเจ้าแม่นั่นนะระวังนะ
สองพวง อืม ให้ถามแน่แม่น้ำโขงใครเป็นคนขุด
เคยเป็น
แม่น้ำโขงเหรอ
เออเอา
ใครเป็นคนขุด
แม่นผู้เกิดก่อนถามผู้เกิด
ต้องไปถามทางนู้นจากมันมาจากเทียบเขาหิมาลัยประเทศจีน
ถามทางไหน อิหยังเกาะเขาอิหยังเกาะ
ทิเบตเนาะ
เขาหิมาลัย
หากินคนนะจุกจากเสียงรถไฟดังมาปูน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 ปานปาน เริ่ม ใช้น้ำ ขับเคลื่อนด้วย เกิบครับ อยู่ในนี่เป็นไก่หญ้าพร้อม เอาสิแตกมันเป็นทรงใดคอยติดตามสละพี่น้องเอ่ย เห็นเมืองไทยแล้วใจช้ำ เพื่อเขาย้ำจนลำคลอง ขอน้องพี่จงเลี้ยวมองอมโมโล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 คนหูมันบ่เจ็บ มา เดี๋ยวจังค่อยเปิดเบิ่งความกันพี่น้อง ลุบแล้ว เอาไปเบิ่งพร้อมกันครับมันจะเป็นทรงใดใหม่ให้เข้มครับ หวังเฉามาหันเปิดเบียด โอ้โหเกียบใหม่ครับว้า สุดยอดครับน้ำยังคงเดิม แต่ว่าต้องให้เสียมมาเสียมมันเอาเสียมสละละ ไป พร้อมเสิร์ฟแล้วบ้านี้ เตรียมตัวลุย มามามา มาเด้อมาเด้อขันบ่ยานปากแตกมาโลด ขอบคุณขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ใหญ่นะครับ น้อง น้องหยังก่อน น้องบอย น้องบอยปินเตอร์ นะครับขอบคุณขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ให้กำลังแรงเสียแรงใจคือเก่าเหมือนเดิมสละละ
ว่าในสุกจะเปล่ากินวัน
อืม
สุกเลยตัว
ท่านพ่อกันกิน
แม่
ตัวเข่าสุกแล้วเว้ยเว้ยรอมันมันมาสักนิดนึง
แม่ออกคำบอกว่าอย่าเฝ้ากินเด้อให้เข้าสุกก่อน
เปล่ากินให้เขาสุกก่อน
ไม่ออกครับ
พอดีได้ข้าวสารมาแล้ว
เห็นเครื่องมันไปก้อนเนี่ย
เอาพ่อใหญ่อยากกิน
เออข้าวเปียกไปสีสาย
เอาถ้วยเอาจานมา
ออกค่ำพอดี
ลง สายลงสีบัดขาดมันบ่ได้สีซ้ำ
คุณ
เอาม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 าท่านกับท่านเอาซ้ำนี่ละอายคน
มาทันกับทันมาทันกับเห็นแต่ไล่สวย
แม่นผู้ใดมาเฮ็ดหกคักหกแน่เด้อโอ้ย มันบ่ใช่แล้วแบบนี้ โอ้อันนี้บ่แม่นอีหยังเด้อครับเป็นแก้วเป็นแก้วอือ เพราะว่าไม่ดื่มครับไม่ดื่ม เฮ็ดหกคักหกเนี่ยเมียบ้านเขาสิว่าจั่งใดบาดนี้โอ้ยแย่ชิบหายเลยแบบ ครับสำหรับคลิปนี้คันถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดให้กำลังใจกันแน่ก็อย่าขี้ถี่หลาย เออภาษากดไลค์กดแชร์ซื่อๆนั่นซั่นดอกว่า <laughs> อาที่ที่เฮาเฮ็ดไปเพื่อ เอ่อความฮาแล้วก็สนุกสนาน แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม มันไอ้ตั้งเฮ็ดสคริปต์มาจั่งซี้ อันเสียงกระแทกก็ขอกราบแทบเท้าอีหลี กดให้กำลังใจ สั่นหมากกะโลงดึกขี้หินมา สำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แซ่บๆนำกันครับ ขอบคุณครับสำหรับ อี พี นี้บายดี